มีสิ่งเล็กๆที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยสังเกต แต่สำหรับผม มันคือเหตุผลที่ทำให้การ์ดใบนี้พิเศษที่สุด Easter egg สิ่งเล็กๆที่ถูกซ่อนอยู่ บางทีมันอาจจะมีไว้เพื่อส่งสารเพื่อความบันเทิง หรือเป็นแค่ inside joke หรือจริงๆแล้ว มันก็แค่ทำให้คุณรู้สึกฉลาดขึ้นมา เวลาที่เจอมันนะ แต่สำหรับผมมันมากกว่านั้นครับ มันคือความประทับใจที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆเหล่านั้น เหมือนตอนที่คุณเจอหิมะระยิบระยับในวันเกิดของใครบางคน หรือเห็นภาพของศาสตราจารย์ที่คุณเคยรู้จัก แขวนอยู่ในตึกที่คุณไม่ได้เข้าไปมาเป็น10 ปี มันคือช่วงเวลาสั้นๆ ที่ทำให้อบอุ่นหัวใจ และผมรู้สึกแบบนั้นตอนเห็นการ์ดใบนี้ โปเกมอนที่ทุกคนรู้จัก หน้าตาเจ้าเล่ห์ที่เราเคยหลงรักในวัยเด็ก เนียส หนึ่งในตัวร้ายที่เราจำได้ขึ้นใจ แน่นอนว่าการที่มันจะมีการ์ดเป็นของตัวเองก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่การ์ดใบนี้ มันไม่เหมือนใบอื่นเลย ลองดูดีๆสิ ลองดูให้ลึกกว่านั้นอีก ถ้าคุณเปิดโลกให้กว้างกว่านี้อีกหน่อย คุณอาจจะได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณถืออยู่ โดยที่ไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้นะ